อึดอัดขัดเคือง ขุ่นเคืองใจ ท่านผู้ฟังมีไหมความขุ่นเคืองใจ จะเรื่องอะไรก็ตาม จากบุคคลรอบข้างก็ตามเนี่ย มักจะทำให้เราต้องขุ่นเคืองใจอยู่เสมอๆ ไอ้ความขุ่นเคืองใจเนี่ย มันคือความคิดชนิดหนึ่ง ที่นำพาจิตใจเราเนี่ย ลงสู่อบายภูมิ คือนรกภูมิ ให้เรารู้ให้ทันในความคิดที่มันไม่พอใจเนี่ย แล้วก็เอาชนะให้ได้ เรา สะสมเรื่องความไม่พอใจไว้มาก ตั้งแต่อดีตชาติกระทั่งปัจจุบันชาติ เขาก็ย่อมมาส่งผลในปัจจุบัน เราจะ ขุ่นเคืองใจไปนานขนาดไหน ถ้าเราเอาชนะไม่ได้เนี่ยภพชาติต่อไปเนี่ย เกิดมาใหม่ก็ต้องมีอาการไม่พอใจตลอดไป เป็นภพชาติที่ไม่ดี เราจะไม่เอาชนะในปัจจุบันนี้หรือ ถ้าปัจจุบันเอาชนะไม่ได้เนี่ยอนาคตเนี่ย มันก็เป็นไปได้ยาก เราเริ่มต้นเอาชนะได้ ในความคิดเสียแต่บัดนี้ โดยการ มีสติระลึกรู้เอาไว้ รู้ที่มันคิด ในความไม่พอใจ แล้วก็ทิ้งความคิดนั้นซะ ผู้ปฏิบัติใหม่ๆนะต้องทิ้งในความคิดกลับมา เจตนารู้ลงไปที่การเคลื่อนไหวของกาย อันนี้คือทาง เดิมของเราคือ เจตนารู้กาย สนใจที่กายเคลื่อนไหวให้มากๆอย่าไปสนใจกับความคิด เจริญสติแข่งกับความคิดไปเลย อันนี้ผู้ที่ปฏิบัติใหม่ๆเนี่ย ทำอย่างนี้ก่อน ส่วนผู้ปฏิบัตินานแล้ว รู้จักเข้าใจบ้าง ก็ให้ดูความคิดดูเบาๆเนี่ย ดูห่างๆอย่าเอาความคิดเป็นเราอย่ามีตัวเราในความคิด เดี๋ยวความคิดมันก็ดับไป โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปอยู่ในความคิด เราเอาชนะความคิด โดยการที่ไม่ห้ามความคิด แต่ว่าไม่เข้าไปอยู่ในความคิด เป็นผู้เห็นความคิด จิตก็จะหลุดพ้นออกมาได้เอง อันที่จริงแล้วเนี่ยความคิดเนี่ย เปรียบเสมือนแขก เหมือนอาคันตุกะ เขามาเยือนจิตเราในชั่วคราวเท่านั้น อยู่ได้ไม่นาน แขกพวกนี้ เขาก็จะ เอาเรื่องเก่าๆพอเขาหน้าเก่าๆเอาเรื่องเก่าๆมาหลอกลวงเราเนี่ย เราก็อย่าไปเชื่อ ขึ้นชื่อว่าแขกแล้วเนี่ย เขาจะอยู่ได้ไม่นานละแขกเขาผ่านมา และเขาก็ผ่านไป อย่าไปยึดมั่นถือมั่น กลับมารู้สึกตัวเขาไว้ เนี่ยจะปลอดภัยกว่า ขอให้เราปฏิบัติเจริญสติ ต่อไปเรื่อยๆทำที่ไหนก็ได้ เรามีสติอยู่ที่ไหน ธรรมะเกิดขึ้นที่นั่น มีสติอยู่ที่บ้าน ธรรมะก็เกิดขึ้นที่บ้าน มีสติอยู่ในรถยนต์ ธรรมะก็เกิดขึ้นในรถยนต์ มีสติอยู่ในที่ทำงาน หรืออยู่ในห้องคาราโอเกะ ธรรมะก็เกิดขึ้นที่นั่นได้ นะเพราะฉะนั้น จะไปไหนๆก็ตามเนี่ยอย่าลืม อย่าลืมสติ พกสติติดตัวไปด้วยเนี่ยเราจะโชคดี สมดังพุทธภาษิตกล่าวไว้ว่า คนมีสติ เท่ากับ มีสิ่งนำโชค อยู่ตลอดเวลา แต่จะนำโชคอย่างไร ขนาดไหนนั้น ลอง ลองฝึกสัมผัสดู